ปี พ.ศ. 2529 เขาบอกว่าตายแล้ว นอนอยู่ มีคนรู้จักกันเขามาเห็นพอดีก็ว่า
วัยรุ่น
ฮะ 29 มีเมียมีลูกแล้ว
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับการุณจากแฟน ผมแทบชื่นใจ บรรเลงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
อ่ะ ได้ยังเวลา เหลือสักนาทีสิ เหลือสักนาที
ถ่ายวิดีโอ
9 โมง 9 นาทีจ้ะ ได้เลย อ่ะ เตรียมพร้อมเด้อ ได้แล้วครับ ตอนนี้ 9 โมง 2 นาทีแล้ว เหลืออีก 7 นาที ก็ตามที่ อนุญาต สวัสดีครับ ขบวนขันหมากของคุณพ่อคุณแม่
ประตูนี่ถ้าไม่มีปุ๋ยนี่ไม่ได้ต้อง
โอ้ย ประตูนี่งามเลย คุณพ่อคุณแม่ ฝ่ายเจ้าบ่าว แก่มาเกินเลยของเลย คือของจริงๆ นะ ไม่ใช่ของจริงนะ เป็นของจริงนะเด็ก นะ นิดนึงเนี่ยเด้อ เตรียมให้พร้อม สำหรับซองประตูเงินประตูทองอีก อันนี้ด่านแรกเนี่ยเขาเรียกประตูปู่ย่าตายาย ตามโบราณโบราณเขาเรียกว่าประตูของเจ้าที่เจ้าทาง ประตูของเทวดาของเทพเจ้า ที่จะเปิดโอกาสให้เจ้าบ่าวเข้าสู่ ยังหอวิวาห์ ยังบ้านเจ้าสาว นักนิดนึงแหละ ประตูเทวดา ตามโบราณ อ้าว เสียงแม่ใหญ่เต่าบอก อ้าว จักไงที่ให้เต่าสักทีให้ดอกว่า อ้าว คุณแม่มาแล้วมีธุระอะไร อ้าว ทำไมคุณแม่เข้ามาได้ง่ายๆ จังไรหรอ โอ้ ตาย ตาย ประเพณีนะ
ช่วยเป็นแรงใจ
เป็นคนนอก ถือว่าอยู่ด้านนั้นแล้วเป็นคนนอก เข้าไม่ได้
เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ ให้ท่าน
รับใช้คุณพ่อ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่าน
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลและเสียงปรบมือที่มอบให้รู้สึกอบอุ่นนะครับมาบ้านนี้ยังสามต้นนะได้มีโอกาสมาเรื่อยๆนะครับกับทีมงาน นะในอดีตผมก็ช่วงนี้ทีมงานของมดแดงก็ไปทั่วเลยนะเมื่อคืนเล่นยีจักรราช
วันนักขัตฤกษ์นะครับ
นะทีมงานเรามีหลายชุดนะครับมีหลากหลายลีลานะ
ช่วง 4 โมง 5 นาที
นักร้อง
ครับก็
สาวสวยแดนเซอร์เรามีหลายขนาดนะครับสำหรับผมเองก็
นักฤกษ์
หัวหน้านะครับก็
โหรา
<laughs> นะฮะเราเป็นนักร้องอดีตก็เคยนะฮะเงาเสียงยอดรักนะเคยคว้ารางวัลมาแล้ว
จะได้ ครับ
นะปัจจุบันทุกวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะเมื่อก่อนผมเคยประกวดที่
ก็ เริ่มแจ้ง นะครับ ก็
สวนน้ำสมุทรปราการนะ
นะครับ เมื่อถึงเวลาก็
ทีมเสียงเหมือนของยอดรักสลักใจนะช่วงนี้ก็คงอาจจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะเมื่อสักครู่ขอไว้นะครับน้องที่ขอไว้เพลงเก็บเงินแต่งงานครับจัดครับนะ จัดไปเลยนะ สักครู่เราจะสนุกสนานกันนะครับตรงนี้เวทีนี้นะฮะจัดให้แขกท่านผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานของเรานะครับมดแดงมิวสิกครับ มอบให้สำหรับคู่บ่าวสาวเลยนะเพลงนี้ พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามาแม่ขวัญใจ ถึงงานจะหนักแม้ จะเหนื่อยสักเท่าไรจะตากแดดผิวเกรียมไม้ก็เพื่อให้ได้เงินมา รวบรวมเงินได้สักหนึ่งก้อนพี่จะมาแม่ขวัญบางอ่อนอย่าได้ตัดร้อนในลำจา ช่วยบอกพ่อแม่พี่จนแท้นะขวัญตานึกว่าช่วยกรุณาอย่าเรียกราคา ให้แพง เดือนหก จะยกขันมากมา พร้อมกระทั่งเงินตรามีใบละร้อยแดงแดงเรียกเท่าไรจะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลงจะขายข้าวมาจัดแจงกำใบแดงๆมาแต่งงานเอ้าคราวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา เอ้าสองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐานเฮ้ยอะไรเนี่ย จะไม่เที่ยวเตร่ไปให้ เป็นหนุ่มสำราญจะขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป ขอเสียงนางรำหน้าเวทีหน่อยจ้า ไปครับ ถ่ายรูป หัวแกไม่ว่าเหรอ หัวเผลอ ครับ เดือนหก จะยกขันหมากมาพร้อมกระทั่งเงินตรามีใบละร้อยแดงแดง เรียกเท่าไรจะหาไม่เปลี่ยนแปลง จะขายข้าวมาจัดแจงกับใบแดงๆมาแต่งงาน คราวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน จะไม่เที่ยวเตร่ไปหาเฮเป็นหนุ่มสำราญ จะขอทำกินตลอดกาล อยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป รอบนี้คนน้อยเหมานะครับ โอ้โห ตบมือให้หางเครื่องหน่อย ตบมือให้ตัวเองนิดนึง